Oh, come on.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้เจอกบดำอีกแล้วนะครับ แน่นอนนะครับเจอกบดำส่วนใหญ่ก็จะมาดูรถนะครับก็จะพาดูรถนี่แหละครับ ถ้ามีโอกาสก็จะพาดูอย่างอื่นบ้างนะครับแต่ชั่วโมงนี้ กบดำชอบรถก็ดูรถกันไปก่อนนะครับแล้วกบดำก็เป็นคนที่ชอบรถออฟโรด ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถออฟโรดนะครับ แต่วันนี้กบดำจะมาตามงานให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแล้วก็ ที่สำคัญแล้วก็ สำหรับปีเก่าที่กำลังจะผ่านไปนะครับก็ อวยพรให้เพื่อนๆนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมานะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ ทำมาค้าขึ้นนะครับกิจการใครที่ค้าขายก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ ปีหน้า จะเป็นปีที่ มีแต่ความสุขนะครับก็อวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ธุรกิจ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ วันนี้กบดำ
Okay.
มาอยู่ที่อู่ลุงพันธ์ ทำสีเหมือนเดิมนะครับ มาตามงานให้เพื่อนได้ชมเพราะเพื่อนๆอยากเห็นไง แล้วก็อยากเห็นรถตัวนี้ด้วยนะครับผมเคยทำคลิปไปนานแล้วนะครับนานมากแล้วล่ะ แต่มันมีเพื่อนๆเข้ามาถามหลายคนว่าพี่กบผมอยากจะดูตัวนี้ครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันมีน้อยไงนะครับแล้วก็เป็นรถ ที่ผมเคยถ่ายทำไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวเนี้ย มันทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับลุงบอกเสร็จเรียบร้อยผมก็เลย เข้ามาถ่ายก่อนที่เสียแหลมมันจะเอาไปนะครับตอนนี้มันยังไม่ได้มาเอานะรอให้มันมาเอานะครับ รอให้มันมาเอานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า มันเป็นตัวอะไรฮีโร่ตัวอะไรนะครับจากที่ผมถ่ายไป2-3คลิปไปละมันก็อาจจะมองปั๊บปั๊บแบมใช่ไหมแต่คลิปนี้มันเสร็จแล้วนะครับ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยต้องบอกว่า มันก็ลงตัวนะครับแล้วก็สวย ในแนวของมันนะครับ เสียแหลมเขาเล่นช้ำนะครับเขาเข้ามาทำสีลุง ก็กี่เดือนปะลุงคันนี้ใช้เวลากี่เดือนเนี่ย <laughs> จอดกี่เดือนแล้วเนี่ย ฮะ เดือนกว่านะ <laughs> ครับเดือนกว่าลุงก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับแต่เสียแหลมมันยังไม่ว่างมาเอาเดี๋ยวผมถือโอกาสถ่ายให้ลุงให้เพื่อนๆได้ชมเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงไปครับชวบเป็นไงเพื่อนๆให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไทยลุ่งใช่ไหมลุง ครับ เพื่อนๆเป็นตัวไทยลุ่งนะครับ ไทยลุ่งมันจะแตกต่างจากตัว แตกต่างกันตรงไหนกับ4ประตูทั่วไป นะครับเพื่อนๆดูสังเกต มันจะมีหูช้าง ด้านหลังนะครับประตูหลังเนี่ยมันจะกว้างกว่าชาวบ้านเขาเห็นไหมนะครับ มันจะมีหูช้างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย จะมีตัวนี้นะครับมุมนี้จากนี้มาเนี่ยมันจะมีตัวนี้มันก็จะแต่ข้างในกว้างมากนะ จะยื่นออกมานะครับ ด้วยที่สมัยก่อนเนี่ยก่อนตอนทำรถเนี่ยเซแลมเขาก็จะหาตัวที่ไม่ใช่แบบนี้แหละแต่ว่า ชั่วโมงนั้นอะ ประมาณ6 ปีที่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากนะครับ6 ปีประมาณ6 ปี7 ปีนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันได้ตัวนี้มามันก็เลยเซียนครับมันก็เลยจับตัวนี้มาแต่ก็เอามาแต่งจนมันสวยนะเพื่อนๆ เอามาตัดตูดซะนะครับเม็ดตูดไหมครับ ไม่ได้ยื่นไม่ได้ล้นเยอะนะก็ให้เพื่อนๆได้ชมว่าแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่มีรุ่นนี้ นะครับนี่ทำแบบนี้ ต้องบอกว่าหล่อนะครับก็ลงตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆสังเกตจาก กระบะท้ายเห็นไหมครับ นี่ มันก็จะไม่ได้ เขาตัดเสมอคัสซีอะ ตูดนะครับ กระบะลุงก็ตัดไปได้สมส่วนกับความกว้างของช่วงนี้มัน นะครับให้มันแมทกันนะครับเห็นไหมครับ ระหว่างประตูที่ผมชี้เนี่ยคีบมาเนี่ยนะครับมันก็จะ ลงตัวนะครับไม่เทอะทะไม่ยาวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆได้ชมว่าตัวนี้ มาตัดตูดเสริมหล่อมันก็เข้าท่าเว้ยนะครับ อันนี้กบดำบอกฮีโร่แม่งทำอะไรก็หล่อเพื่อนๆนะครับ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะนะครับชมกันไปนะครับ ต้องบอกว่า มันก็ลงตัวของมันนะครับแล้วก็สีรุงก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับสีที่เสียแหลมเขามาทำใหม่นะครับเพราะว่าตอนถ้าผมจำไม่ผิดนะ เที่ยวมาครั้งสุดท้ายเนี่ยยับเยินนะครับ เนี่ยรอยพวก ไ<laughs> อ้ มันโดนข้างยังยับเยินอยู่เลย นะครับก็เสียแหลมเขาก็บอกว่าผมรับไม่ได้ผมต้องมาทำอ่ะครับก็ นะครับเราทำราคาไม่แพงก็ทำไปนะครับ ลุงก็ไม่ได้คิดราคาโหดร้ายนะครับ ก็เก็บกันไปนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ มันจะประมาณนี้สีขาวอะไรนี่ลุง สีขาวอะไร
ข่าวดีแม็กข่าวแมวมุกอ่ะ
นะครับตัวนี้เป็นขาวดีแม็กไม่เอามุกนะครับเพื่อนๆ ขาวดีแม็กไม่เอามุกนะครับ ถือว่าสีมันสวยนะครับสีมันโอเคเลยแหละ นะครับก็เอาไปเพื่อนๆชมได้เป็นแนวทางเนาะ นะครับ เนี่ย สีขาวดีแม็กไม่เอามุกนะครับ มันก็ไม่ได้ขาวจนขาวจั๊วขาวแบบยังมี อมๆเนี่ยมันก็มองดูสวยครับมองดูแบบ ไม่โดดจนเกินไปเพื่อนๆ ก็ เห็นไหมครับ สีมันไม่ได้โดดอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็กบดำก็เอามาให้ชมนะสำหรับใครที่ถามว่าพี่กบผมอยากเห็นเสร็จแล้ว ทำสีเสร็จแล้วรูปทรงรถมันเป็นยังไงคือรูปทรงรถมันได้อยู่แล้วเพื่อนๆนะครับ ตัวเนี้ยรถเสียแหลมเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ยังรักมันอยู่นะครับยังเก็บมันไว้ นะครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยได้เที่ยวนะนานๆเที่ยวทีนะครับแต่เขาก็ยังเก็บมันไว้นะครับ เขาก็มองว่าเขาจะอนุรักษ์มันไว้เขาไม่อยากขายไงนะครับก็มีเพื่อนๆถามหลายคนว่าขายไหมนะครับแต่เสียแหลมเขาบอกแล้วเขาไม่ขายนะครับตอนนี้นะอนาคตไม่รู้นะครับเขาก็เอามาทำสีเก็บรายละเอียด นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู งานกันชนนี่นะครับ รู้สึกว่า เนี่ยดูคิดดูเหล็กหนาๆยังบุบนะครับชนต้นไม้ งานกันชนงานเส้นเรียวนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนี่เสี่ยแหลมทำที่ ซุปเปอร์นะครับงานกันชนเนี่ยนะครับ เสี่ยแหลมทำที่ซุปเปอร์นะครับ นะครับชันชนใช้เรียวเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้มองรอบนอกเสี่ยแหลมขึ้นงานที่ซุปเปอร์นะครับ ซุปเปอร์นะครับทรงนะครับซุปเปอร์บนบันไดข้างเนี่ยซุปเปอร์หมดนะครับ ก็เขาก็ ขึ้นไซส์เรียวได้ลงตัวนะเข้ารูปเข้ารอยเห็นไหมครับเพื่อนๆเป็นงานซุปเปอร์นะครับโค้ง ตามสัดส่วนของ ซุ้มล้อนะครับก็ดูลงตัวไม่ ร้นเยอะแล้วก็ไม่เทอะทะไม่เบอะบะนะครับมองเข้ารูปเข้ารอย เป็นงานซุปเปอร์นะครับสำหรับ กันชนนะครับและแน่นอนงานสีก็ ปะผุทุกอย่างก็ที่ทำที่ลุงพันธ์หมดแล้วคันนี้มาเมื่อก่อนเป็นสีทอง ถ้าผมแล้วแหละสีทองผมจำได้นะครับ งานเป็นสีทองนะครับ เขาเปลี่ยนเป็นสีขาว กันชนหน้าก็ทำงานทำที่ซูเปอร์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะเพื่อนๆนะกบดำก็นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับใครที่ชอบก็ชมกันไปนะครับใครไม่ชอบก็ กดผ่านไปนะครับบางทีเราก็ไม่สามารถ จะทำให้ถูกใจทุกคนเนาะกบดำก็จะถ่ายตามสไตล์กบดำนี่นะครับ ก็ ตัวนี้ เป็นวินของ XD 9000 นะครับเป็นบอลนะครับ เป็น XD 9000 เป็นบอลจริงๆแล้ววินตัวนี้ถ้าท่องเที่ยวทั่วไปนะครับก็สบายไม่มีปัญหาครับ ไม่ได้ไปแข่งนะพูดถึงท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยเหลือๆครับ มันสามารถที่จะช่วยเหลือรถคันนี้ได้ตามยามที่มันตกทุกข์ได้ยากนะครับมันเอาอยู่ครับ เป็นสลิงนะครับต้องตัวนี้จะเป็นแบบ อเมริกานะตัวนี้ของอเมริกานะครับไม่ใช่ของญี่ปุ่น แล้วก็มีการทำ roller ไปทำตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้มันตะเกียบเนี่ย ให้มัน ปกติมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่เนี้ยเวลา winch มันฟูเราดึงเนี่ยมันจะฟูมันจะติดตรงนี้ครับดึงไม่ออก เสี่ยแหลมเขาก็ทำการให้ ช่างเขาทำต่อ ตัวตะเกียบนี้ขึ้นไปนะครับให้มันเก็บได้ ง่ายขึ้นเวลาฟูนี่มันจะไม่ติดนะครับเพื่อนๆตัวนี้จำเป็นนะถ้าเพื่อนๆที่เที่ยวสมควรจะทำนะครับ เพราะว่ามันเวลาเราดึงเนี่ยเวลาสลิงมาติดตรงนี้ มันจะออกยากมากเพื่อนๆคือง่ายๆยากอะถ้าทำตัวนี้มันก็จะไม่ฟูแล้วพอฟูมันก็จะไม่ติดมันก็จะดึงง่ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับให้ดูเครื่องคันนี้ผมเคยถ่ายไปตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปอะ2 ปีได้แล้วแหละ ถ้าเพื่อนๆไปตามดูจะเห็นอยู่ อ่ะดูด้านหลังนะครับ ถือว่าลงตัวครับเดี๋ยวดูด้านหลังเดี๋ยวดูด้านหลัง ก็งาน ต่างๆเนี่ยจะเป็นของซูเปอร์หมดนะครับ กันชนหลังก็ซูเปอร์นะครับอันนี้เสี่ยแหลมเขาเอาแบบให้ซูเปอร์ทำนะครับ เขาเอาแบบให้ซูเปอร์ทำนะ ซูเปอร์เขาก็ขึ้นงานให้นะครับแต่ก็เป็นงานที่ซูเปอร์ทำก็วาง winch นะครับของ ทีแม็กนะครับ 9,500 ปอนด์นะครับตัวนี้ ก็สุดยอดของความอึดแล้วก็ถึกทนนะครับ ถือว่าเป็น winch ที่ทนมากนะครับ แล้วก็เอากล่องไว้ทางด้านในนี้นะครับแบต2ลูก เอาอยู่ครับเที่ยวทั่วไปเที่ยวป่าทั่วไปแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้อง มันแล้วแต่มันเขาเรียกแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ทุนทรัพย์ด้วยนะ ถ้าถามว่าผมจะเที่ยวป่าทั่วไปอะ step เนี้ยเอาอยู่หมดนะครับไปได้ทุกที่ นะครับ รอบข้างก็ประมาณนี้อย่างที่ผมบอกเห็นไหมเพื่อนๆตูดเนี่ยเขาจะตัด ลุงก็จะตัด ไม่ เขาเรียกอะไรอะสั้นเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อจะให้มาชดเชยกับตรงเนี้ย เพราะตรงนี้มันจะยาวกว่า ฮีโร่4ประตูทั่วไปใช่ไหมตรงนี้เป็นตัวไทยลุงฮีโร่4ประตูมันจะมีประมาณเนี้ยมันจะอยู่แค่เนี้ย มันจะไม่มีตรงนี้มันจะไม่มีตรงนี้ไงไอ้ตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมล่ะแต่คันไทยลุงเนี่ยมันจะมีกระจกตรงนี้หูช้างตรงนี้ มันก็เลยทำให้รถกว้างขึ้นแต่ข้างในมันนั่งสบายเพื่อนเขาก็เลยตัดตูดให้มัน match กับช่วงเนี้ยให้มันรับกันมันจะดูไกลๆไหม นะครับแต่ตัวนี้เสี่ยแหลมเขารู้สึกว่า ไปทำหล่นในป่านี่แหละหาไม่เจอก็ยังหามาใส่ไม่ได้เลย มันจะมีพลาสติก เขาเรียกอะไรระบายอากาศอะไรอยู่เนี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับไซส์เรียวเขาจะไม่ล้นนะมองดูลงตัวสวยงามครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะถามราคาด้วยที่ลุงทำไปเนี่ยเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ย คันนี้ งบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะ ตาม step ทั่วไปรถส่วนใหญ่ก็จะเลือกใช้นะครับ คานน่ะมันก็จะจบที่คาน VX ส่วนใหญ่นะผมก็ดำก็ถ่ายให้ดูหลายคลิปแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็น VX หมดครับณชั่วโมงนี้นะ มันเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็คานหน้านะครับ กบบางคนก็พี่กบโอ้โหผมเห็นพี่กบมีแต่คาน VX คาน VX ก็รถมันส่วนใหญ่จะเป็นคาน VX นะครับ มันไทยแล้วมันจบไงนะครับคันนี้ก็ วางที่ RX 4x4 นะครับคันนี้ทำที่ RX 4x4 นะครับช่วงล่างนะครับก็ตามสไตล์ RX เขานะครับก็ประมาณนี้ นะครับแหนบหน้าถ้าผมจำไม่ผิดนี่ของ West Coast นะ เสียแหลมเขาจัด West Coast นะครับ การสะบัดโปรคอม นะครับก็เป็นงาน RX นะครับงาน RX เนี่ย ขี่มองแล้วมันก็ จะไม่แตกต่างกับสมัยก่อนสมัยนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาจะทำเป็น step เดียวกันหมดเลยนะครับ ก็ได้ด้วยความแข็งแรงนะครับแล้วก็ บึกบึนสวยงาม ซุ้มโช้คก็ RX นะครับแน่นอน โช้ค Profender นะครับ จะมีการดามนะครับเขาจะมีการดามคัสซีนะครับการตรงการกระแทกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตรงเตงขาไก่2ชั้นด้านหน้ายืดได้อีกนะครับตัวนี้ยืดเกือบ10 นิ้วนะประมาณ8 นิ้วถึง7 นิ้วนะครับประมาณนี้ สามารถยืดได้อีกยืดออกได้อีกนะ ครับเขาเป็นงานยุคแรกๆ7-8 7 ปีได้แล้วมั้งคันนี้7-8 ปีแล้วล่ะประมาณ นะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะ ก็ งาน RX สมัยก่อนนะครับ กับสมัยนี้ก็ คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ ยางถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมขายเขานะเสียแหลมเนี่ย ดูดิปี15แล้วอะ สมัยก่อนกบดำยางพอยางเริ่มดอกไปเนี่ยผมก็ ขายเพื่อนๆแล้วนะครับแต่ไม่ได้ขายแพงนะขายเพื่อนๆเอาไปใช้นะครับ ก็ กระทะ-25นะครับกว้าง8ทำสีทองอ่อนนะครับ ตะขาบ36 นิ้ว36 นิ้ว 12.5 นะครับ ปี15แล้วครับคิดดู นี่ปี2001 6 ปีละ คันนี้ประมาณ6 ปีมา 6-7 ปีนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ก่อนหน้านั้น เขาก็ประมาณ7 ปี นะครับช่วงล่างด้านหน้าก็ประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูช่วงล่างด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลังกัน นะครับก็เป็นโช้ค Profender ทั้งหน้าและหลังนะครับตัวนี้เป็นหัว ball joint นะครับหัว ball joint เห็นไหมครับหัว ball joint เห็นไหม แล้วก็วางเป็นตัว A นะครับเป็นตัว A นี่ก็สำนัก RX นะครับงานสำนัก RX นะครับมีการกระดกนะครับใหญ่โตมโหฬาร คือง่ายๆรถคันนี้นะครับพร้อมเที่ยวอ่ะเพื่อนๆนะครับ ผมก็ไม่อยากให้เสี่ยแหลมเขาขายหรอกนะครับแต่เขาก็ไม่คิดจะขายด้วยนะครับเขาบอกผมแล้วเขาจะเก็บไว้นะครับชั่วโมงนี้นะเขาจะเก็บไว้ นะครับด้านล่างช่วงล่างก็จะประมาณนี้ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ทำเป็นตัว A นะครับตัวนี้ล้มเยอะด้วยนะวาง ซับแทงไว้ด้านนี้ แหนบหลังใช้แหนบหลังเดิม นะครับและที่ขาดไม่ได้ก็ ตรงเตงเอเลี่ยนเทพนะครับนี่ต้องมีของต้องมี นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน เห็นไหมครับ ต้องมีตัวนี้ยืดก็ตก10 นิ้วได้นะครับยืดลงมา ยืดยุบไปต้องกลัวครับเหลือๆนะครับ ยืดยุบเหลือๆเห็นไหม ตรงเตงเอเลี่ยนเทพนะครับ ก็ ตัวนี้จะใช้แหนบหลังเดิมนะครับเพื่อนๆแหนบหลังเดิมเพราะเพื่อนๆถามเลยคนว่าพี่กบ ของผมข้างหลังผมใช้แหนบหลังเดิมได้ไหมได้ครับ อย่างเงี้ยครับคันนี้ใช้แหนบหลังเดิม แล้วก็เสริมแอดเข้าไปนะครับ1แผ่นเห็นไหมครับตรงกลางนะ แผ่นเล็กๆนะ เสริมแอด1แผ่นนะครับ แล้วก็ลองกล้อนเพื่อให้ความสูงมันแมทกับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ใส่ตรงเตงเอเลี่ยนเทพเข้าไปเนี่ยโอ้โหแม่งอย่างดุ ยังรอ ก็อย่างที่บอกนะครับมีเพื่อนๆถามพี่กบคานหน้าผมใช้นู่นได้ไหมใช้นี่ได้ไหมจริงๆมันใช้ได้หมดแหละครับเพื่อนๆมันใช้ได้หมดนะฮะ แต่เพียงก็ว่าถ้ากบดำแนะนำกบดำก็จะแนะนำ VX เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะหนึ่งมันได้คานที่แข็งแรงนะครับ ไหนเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนหน้าหลังไปเลยนะครับเราจะไปเปลี่ยน หน้าอย่างเดียวหลังเดิมเงี้ยมันก็ ถามว่าได้มันได้เพื่อนๆแต่มันก็ยังไงอยู่เนาะ คันนี้จะมี air lock นะครับ คันนี้มี air lock เดี๋ยวผมจะบอกคอนเซปต์คันนี้ว่าเฟืองอะไรเครื่องอะไรนะครับ คันนี้มี air lock นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเคยถามว่าพี่กบผมใช้คันหลังเดิมได้ไหมอย่าง Mighty X เนี้ยผมว่าไม่เหมาะ นะครับคันหน้าพาราโดได้คันหลังเดิมได้ ถ้าคุณใช้งานในลักษณะทั่วไปแบบใช้ขับรอครับ บรรทุกหญ้าบรรทุกอะไรนิดๆหน่อยๆเงี้ยไม่มีปัญหาครับ แต่มิติของมันอะ มันก็จะไม่ได้ไงเข้าใจไหมพอคานมันแคบเนี่ย เรามองด้านหน้าเนี่ย นะครับ ผมให้มองด้านหน้านะเนี่ยถ้าเป็นคานพาราโดมันจะแคบ เราก็ต้องใส่ล้อที่มันออฟเซ็ตเยอะๆไม่งั้นล้อมก็จะผุบแต่ถ้าเป็น VX เนี่ย-25กับฮีโร่ตีโป่งก็ยังมองดูกำลังรอเลยมองดูด้านข้าง เห็นไหมครับกำลังรอเลยเห็นไหม เนี่ย ถ้าเป็นพาราโดอ่ะ มันได้ครับแต่มันก็จะผุบอ่ะ เราก็ต้องไปหาแม็กที่มัน อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ บางท่านก็ไม่ชอบยื่นไง ถามว่าวางพาราโดคานหลังไมตี้เอ็กเดิมได้ไหมเอางบ soft มันก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบแล้วกันเนาะแต่ถ้าเป็นกบดำจะแนะนำ BX เลยทีเดียวจบนะครับได้ความแข็งแรงพร้อมเที่ยวพร้อมลุยทั้งหน้าและหลัง นะครับและที่สำคัญมันได้ดิสเบรกของ4ล้อ โอเคเดี๋ยวไปดู ภายในกันที่ผมบอกมันกว้างนะ มันกว้างมาก โอ้ภายในที่แหลมเขา ยับเยินยับเยินเลยเนาะเดี๋ยวต้องไปเก็บอีกครับ ต้องไปเก็บสายไฟ เนี่ยนี่เป็นด้านหน้าเขา นะครับ ด้านหน้า มาดูด้านหลังเห็นไหมครับเพื่อนๆดูดิ ดูนี่ วางขาดิ ดูดิ แม่งได้ดีอย่างมันได้กว้างนั่งสบายนะครับนั่งสบายดีแหละดูดิ ถ้าเป็น ฮีโร่ที่เป็น4ประตูที่ไม่ใช่ตัวมีหูช้างข้างหลังเนี่ยนะมันก็จะเหลือที่วางขาแค่นี้แหละ ประมาณเนี้ยจากเนี้ยประมาณเนี้ย แต่นี่ดูดิ กว้างนั่งสบายเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดู <laughs> ตัวนี้หายากอยู่นะ หายากอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ย ผมตัวใหญ่นะ170 ป่า นะครับ ความสูงนะ ประมาณ180ได้อะ นั่งแม่งสบายเหยียดขาสบายเลยดูขาเห็นปะ ถือว่าแม่งก็ได้รถที่กว้างขึ้นไปคันนี้รุ่นนี้นะ นั่งไปไกลๆเนี่ยโหมันตกไป4คนเนี่ยสบายชิวๆเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ครับภายในก็จะกว้างขวางอย่างเงี้ยครับนี่ขนาดมีโอ้นี่เขามีลำโพงด้วยนะ นี่มันยังไปข้างหลังได้อีกแล้วเนี่ย เขามีลำโพงไงเสียแหลมเขามีเครื่องเสียง ดูดิ ทิ้งละ ผมบอกแล้วไม่ให้ใส่ไม่ให้ใส่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับภายในถือว่ากว้างขวางองโถง นั่งสบายนะครับนั่งสบาย มุมหัวก็ความสูงของผมก็ มันก็นิดเดียวนะเกือบติดเหมือนกันแต่ก็ไม่ติดอ่ะก็นั่งได้อยู่ นั่งไกลๆข้างหลังสบายเลย นะครับ นั่งไกลๆนี่ข้างหลังต้องบอกว่าสบายเลย นะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วก็เพื่อนก็กบจำก็ถ่ายให้ชมกันสำหรับเผื่อท่านใดที่ มีรถรุ่นนี้นะครับกำลังมองว่าเอ๊ะ กูจะทำยังไงให้มันเข้าตัวรถก็เนี่ยดูคันนี้เป็นแบบอย่างได้นะครับถือว่า ลงตัวโอเคลงไปดูข้างล่างเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู แล้วเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดด้วยนะครับว่ามันคอนเซปต์คันนี้ มันมีอะไรบ้างกับเครื่องยนต์กับเกียร์กับคานอะไรเงี้ยครับ เขาจะทำเป็นหูลงหูล็อกเหมือนในรถซิ่งอ่ะ นี่ของแต่งด้วย ปลดก่อน ครับ <laughs> ดูกันไปเรื่อยเพื่อนๆกบดำก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยนะครับตามสไตล์ที่กบดำชอบนะ ถ้าใครชอบสไตล์เดียวกันก็ ชมกันไปเพื่อนๆ แต่อย่ามาเอาสาระกับกบดำมากนะครับ ดูแบบสนุกๆดีกว่านะครับจะได้ไม่เครียด เปิดฝากระโปรงไม่ได้ลุง เปิดฝากระโปรงนี่ มาแล้วครับช่างมือหนึ่งผมนี่อันนี้ยังไม่มีเมียนะ มียัง มีเมียชัวร์นะ
ไม่มีใครเอาด้วย
เอา <laughs> หล่อเกินไง นี่ครับให้ดู ก็คอนเซปต์เครื่อง เสียแหลมเขาจริงๆสมัยก่อนนี่เป็น 2.4 นะเครื่องฮีโร่ครับดีเซล 2.4 ก็มาอัพ เป็น 2.8 นะครับ 2,800 นะครับ ยก 2.4 ทิ้งใส่ 2,800 นะครับแล้วก็ เปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ เซ็ตเทอร์โบ เป็น 04 นะครับ TD 04 อัพใบหน้าด้วยคันนี้วิ่งดีเพื่อนๆไปดีครับ แล้วก็วาง อินเตอร์หน้า นะครับวางอินเตอร์หน้าเห็นไหม แหมไฟพวกนี้มันเหลืองหมดเลยนะใช้เป็นนานๆนะสปอตไลท์เนี่ย ดูดีกระจกเหลืองเลยตอนซื้อใหม่ๆใสแจ้วเลย นะครับ เขาก็ตัดให้เข้าตรงนี้นะมองไกลๆเนี่ย ก็เครื่องก็ โบ04นะครับ TD 04นะมองเห็นไหม อยู่ข้างในอ่ะ มีแพ็กเกจแยกนะครับ แล้วก็ปั๊ม12มิลนะครับปั๊ม12มิลนะตัวนี้ ปั๊ม12มิลนะครับปั๊มทำที่ พี่ไพฑูรย์ดีเซลนะครับซึ่งพวกผมทำที่นี่ทุกคันนะครับทำแล้วจบนะครับแล้วก็ มาตามใจขาเราด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อดูพี่ไพฑูรย์ดีเซล search เข้าไปดูครับ ใครที่เป็นสายปั๊มนะก็อยากทำ12มิลทำอะไรเงี้ยนะครับก็ลองดู ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องก็ประมาณนี้แล้วเพื่อนๆนะ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่นี้ก็ เที่ยวสบายแล้ว ต้องบอกว่าเที่ยวสบายนะครับเราจะไปแข่งนะไปเที่ยวเนาะไม่มีปัญหาครับป่าไหนก็ไปได้หมด แล้วก็ อันนี้ ลง สรุปคันนี้จบที่200,000เอ้ยไม่200,000สีเนี่ยเก็บรายละเอียดต่างๆเลยเท่าไหร่นะ20,000เท่าไหร่
มัน แต่งประตูด้วยหลัก25,000
นี่ของเซแลมเนี่ยประมาณ25,000ใช่ไหมอ๋อลุงเก็บประตูประเตอด้วยนะ
แต่งประตู
ก็ ประมาณเท่าที่เพื่อนเห็นนะครับ25,000นะครับที่ทำสีไว้เนี่ย แล้วลุงเก็บผูเก็บอะไรด้วยไม่ใช่เหรอ ก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรลุงนะครับใครที่เผื่ออยู่บริเวณใกล้ๆอยากจะทำสีนะครับแต่ทำกับลุงใจเย็นนิดนึงนะไปเล่นแกไม่ได้ก็ทำเรื่อยๆครับ ราคาก็รับได้อยู่นะครับมันไม่ได้โหดร้ายจนเกินไปนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบนะเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรถเสียแหลมนะครับคันนี้เฟือง 737เฟือง737นะครับ ยาง36นิ้ว เกียร์เซิร์ฟเสื้อใหญ่นะครับเกียร์เซิร์ฟเสื้อใหญ่ นะครับเกียร์เซิร์ฟเสื้อใหญ่ เดินท่อสแตนเลสนะครับ ก็คอนเซปต์ก็ประมาณนี้ครับเหลือๆครับ วิ่งมันด้วยรถเสียแหลมอ่ะไปดีครับ ไปดีแค่แท้ผมจริงๆหนีไม่พ้นเลยนะครับ ก็เอามาเพื่อนๆชมเนาะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางก็ ก่อนสิ้นปีนะครับก็ชมฮีโร่กันไปนะครับเดี๋ยวให้กบดำให้ดูรอบๆอีกที นะครับก็ใครที่ชอบ มีอยู่แล้วนะครับทำแบบนี้แม่ยังหล่อเพื่อนๆแล้วมันก็มองอะไรที่มันอมตะนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเก็บไว้อีก10 ปีมันก็มีมูลค่านะครับ แล้วก็เป็นรถที่น่าอนุรักษ์ด้วยแหละผมว่านะ ตอนที่กบดำก่อนจะเล่นรถนะก่อนจะเล่นรถใหญ่นะกบดำดูฮีโร่นะ แต่ต้องบอกว่า 7-8 ปีที่แล้วหายากมากนะครับหายากมากนะครับ ก็เลยไปได้เมตี้เอ็กซ์สนเจิ้นก็แปลงเป็น106สนเจิ้นก็เลย ใช้มันทุกวันนี้ครับ ก็เพื่อนๆก็ดูแนวทางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกบดำจะทิ้งเบอร์โทร ลุงไว้ให้นะครับ ใครสนใจก็ลองสอบถามแกดูนะครับ ลองคุยกับแกดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมหอมปากหอมคอแล้วเพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่บอกพี่กบผมอยากเห็นคันนี้ว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง วันนี้พี่กบก็เอามาให้ชมแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับใครที่ชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กบดำด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ บางคนก็พี่กบขายของเยอะเอานะเป็นรายได้หน่อยนะครับจะได้มีรายได้กับเขาบ้างนะครับ ก็ สินค้า ADM นะครับสนใจก็ทักทายกบดำได้นะครับแล้วเรา FC ก็ราคาพิเศษกันไปแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากอุดหนุนพริกทอดล่าแหลก นะครับปีใหม่ซื้อเป็นของฝากของฝันให้กับญาติพี่น้องได้นะครับต้องบอกว่าผมอยากให้เพื่อนได้ลองแม่งโคตรอร่อยนะครับกบดำลองแล้วถูกใจแล้วก็ ถือว่าอร่อยสมคำร่ำลือนะครับโอเคคลิปนี้ ก็เดี๋ยวให้ลุงทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับลุงเบอร์โทร
087
087
1
087อะไรนะ
161
161
6062
6062ถูกใจสนใจก็ลองโทรเข้ามาเนาะ
ได้เลยน้อง
โทรเข้ามา โทรเข้ามาโทรเข้ามาครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปก็สวัสดีปีใหม่ซึ่งส่งท้ายปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อนๆทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับคิดใดสมสิ่งหวังมุ่งมา่ปรารถนานะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินทองไหลมาเทมาค้าขายร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ